มีตำนานเคยเล่าเอาไว้ ว่าถ้าคุณผ่านถนนหมายเลข 8 คุณจะติดลูปไปชั่วขณะหนึ่ง และถ้าคุณอยากออกจากลูปนี้ให้ได้ คุณต้องเล่นเกมของมันให้จบ โดยการที่ถ้าคุณเจอสิ่งผิดปกติ ให้คุณเลี้ยวขวา แต่ถ้าไม่ให้คุณไปทางซ้าย ใช่แล้วล่ะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากทางออกหมายเลข 8 นั่นเองนะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมทางหมายเลข 8 นะครับ ซึ่งเรานั้นก็จะมาติดลูปไปพร้อมกันดีกว่า ไป let's go อุ้ยโหลดเกมคือมีใครยืนอยู่ในป่าด้วยวะ นี่เสียงนาฬิกานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เสียงโทรศัพท์ แล้วไง โอเค
Hey, wake
เฮ้ย
up.
ตื่น ใครวะเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน โอ้ มาแล้ว ก็คือ move ด้วยการกด WSD นะครับ ธรรมดา เบรกโดยการกด Space Bar นะครับ แล้วก็ Shift เพื่อเร่ง speed ว่ะ อันนี้คือไปธรรมดานะครับ ความเร็วธรรมดา แสงอะไรอะแสงอะไรวะ กดเร่ง speed ก่อน โอ้โห ยังเร็วเยอะเลยเฮ้ยรถ คิดว่าเกมไม่มีเสียงอะไรเลย คือมันปิดเอาไว้อยู่นะครับ ไม่รู้ปิดไว้ทำไมเนี่ย โอเค เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้มันไม่มีไฟไหม้นะครับ มันเป็นกระท่อมปกติเว้ย ตอนนี้มีไฟไหม้แล้ว เพราะงั้นเราก็ขับไปทางขวานะครับ อันนี้คือสิ่งผิดปกติแน่นอน 100%ส่วนคุณผู้หญิงก็ผู้หญิงยืนรอเหมือนเดิม โอเค ไปทางขวา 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 เฮ้ย เกมเร็วอีกปะเนี่ย เกมเร็วเหมือนไอ้รถไฟหมายเลข 0อีกปะเนี่ย โอเค 2แล้วนะครับ ไปเหมือนเดิมนะครับ พวกโปงพวกป้ายก็เหมือนเดิมว่ะ ส่วนกระท่อมรอบนี้ กระท่อมรอบนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ยกระท่อมมึงบินได้ไงอะเฮ้ย shift เร่ง speed เร่ง speed รีบไปทางขวา โอเค3แล้วคุณผู้ชมครับ เราต้องไปทั้งหมด 8 นะครับ เราถึงจะออกจาก loop บ้านนี้ได้อ๋อส่วนป้ายโฆษณานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Drink Welcome อ๋อแต่ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ ROV จัดกิจกรรมแจกฟรี skin ใหม่หยาน ใครอยากได้ skin ใหม่ฟรีแบบไม่ต้องเสียเงินเนี่ย ก็อย่าลืมเข้าเกมไปทำกิจกรรมกันนะ นอกจากแจก skin แล้วก็ยังมีของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกรอบโปรไฟล์อีโมจิหรือว่า skin ฟรี บอกได้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยของโคตรดี และการมาถึงของการอัปเดตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับหินในฉากให้มันเล็กลง หรือไอเทมหินสาย sup ปรับใหม่ เลือกใช้งานกันได้ง่ายและดีกว่าเดิม และที่พีคที่สุดของการอัปเดตในครั้งนี้ก็คือฮีโร่ใหม่ชาร์ลอตเป็นนักดาบสาวสุดสวยที่หลุดมาจากเกมในตำนานอย่างซามูไรโชดาว ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ collab กับ ROV ไปที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็ฟังผมพูดกันมาตั้งนานแล้วนะ แล้วทำไมยังไม่เข้าเกมกันอีกเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมกันได้แล้ว กิจกรรมเยอะขนาดนี้ใช่แล้วแหละครับ มันก็คือโฆษณา ROV นั่นเองนะ <laughs> ขอค่าข้าวหน่อย โอเค กระท่อมนะครับ กระท่อมก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ส่วนคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง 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 อุ้ย รอบนี้เธอเรียกเราว่ะ แต่ก็ไม่ทำอันตรายเรานะครับ โอเค เพราะงั้นอันนี้คือ anomaly นะครับ เร่ง speed ไปเลยครับ Shift speed คืออะไร เดี๋ยว มันให้ผมกด shift ทำไมอะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วทำไมมันถึงขึ้นเหมือนแบบมีอะไรน่ากลัวเลยวะ อุ้ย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 มันโอ้โห เดี๋ยว เกมนี้คิดว่าจะไม่น่ากลัว คุณผู้ชมเมื่อกี้อยู่ดีคุณ ผู้หญิงมัน คานตามเรามา โอเครอบนี้โรงพยาบาลเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็กระท่อมก็เหมือนเดิมนะครับส่วนคุณผู้หญิงอะ รอบนี้เป็นเสียงเด็กร้องว่ะ เพราะงั้นมาทางขวานะครับโอเคอันนี้ก็น่าจะรอบที่6แล้วนะครับใช่6แล้วเราผ่านมาได้6ด่านแล้วเหลือแค่2ด่านเท่านั้นรอบนี้กระท่อมก็ไม่มีอะไรนะครับตามเบาะหลังอะไรมันก็ปกติดีเว้ยคุณผู้ชม เพราะงั้นผมว่ามันน่าจะ ปกติแหละนะรอบนี้ผมไปทางซ้ายแล้วกันมันไม่เจอสิ่งผิดปกตินะครับ จริงด้วย แล้วรอบนี้เสียง วิทยุ คุณผู้ชมได้ยินไหม อันนี้มันถือว่าเป็น anomaly ป่ะ ผมว่าน่าใช่นะ ปกติแล้วเสียงวิทยุในรถเราไม่เคยเปิดอะ สวย8แล้ว8แล้ว8แล้ว มูจินอะไรคือมูจินวะ อ้าว จบแล้วล่ะ เสียงนาฬิกาเหมือนเดิมครับ
Who are you?
คุณเป็นใครน่ะ โอ้โหจบแล้วนะครับเกมเขามี <laughs> เกมเขามีแค่นี้เหรอ anomaly ที่เราเจอไปนะครับก็คือ1 2 3 4 5 5 anomaly เองอะ ลองเล่นอีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้ประโยชน์จะเป็นเหมือนเดิมไหม โอเคลองกดดู 3 2 1 ว่ะ อ๋อเป็น 3 2 1 แทน เรามาลองเล่นกันอีกรอบเพื่อหา anomaly แล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคตรงนี้คุณผู้หญิงก็ยืนเหมือนเดิม น่าจะปกตินะครับสำหรับรอบนี้ ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมซ้ายขวาก่อนไม่มีใครนั่งมากับผมโอเค ถูกเรียบร้อย1แล้วว่ะโอ้โหผมไปเกิดมาเพื่อเกมนี้จริงๆ โอเคแล้วก็เอ้ยเดี๋ยว ป้ายมันไม่เหมือนเดิมหรือว่า คือเมื่อกี้ผมลืมสังเกตป้ายด้วยว่าป้ายไม่เหมือนเดิมป่าวะใช่ไหม เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับกระท่อมไม่มีใคร แล้วคุณผู้หญิง ส่วนคุณผู้หญิงก็อยู่ที่เดิมครับโอเคเพราะงั้นผมจะไปทางขวาแล้วกันนะผมรู้สึกว่าป้ายโฆษณาตรงเมื่อกี้มันไม่เหมือนเดิมเว้ย จริงด้วยนะครับนี่ป้ายโฆษณามันต้องเป็นแบบนี้ อุ้ย อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ หายใจเหมือนกูเป๊ะเลย คือเมื่อกี้เหมือนรถเราดับนะครับแล้วไม่เรากด space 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 ไปเรื่อย ผมก็กดแล้วแล้วทำไมรถไม่ติดนะ รอบนี้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับเอ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าสิคือกลางวันกลางคืนมาเร็วขึ้นพระอาทิตย์แบบพระอาทิตย์พระจันทร์มันกำลังขึ้นสลับกันอยู่โอเคเราก็เร่ง speed ไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่เจอสิ่งโอ้โหกำลังจะบอกว่าไม่เจอสิ่งผิดปกติแบบจังๆ คุณผู้หญิงมายืนโบกมือ bye bye อยู่ตรงนี้ เบรก ให้เบรกทำไม แล้วถ้าผมไม่เบรกอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น กูลองขับไปแล้วกันนะเฮ้ยไม่ได้เบรกทำไมวะ ผมลองเร่งความเร็วดูนะครับ รอบนี้รถพยาบาลนะครับรถพยาบาลแบบอย่างใหญ่อย่างเบิ้ม โอเคไป แต่ผมว่าการใส่ anomaly เกมนี้มันลุ้นระทึกดีนะมันดูแบบแปลกๆดีอะมันดูแบบเกมสยองขวัญดีนะครับ ผู้หญิงยืนรอรถเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แน่นอนนะครับรอบนี้เพราะงั้นผมไปทางซ้าย โอเค6แล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 2-3 ด่านเราก็จะเสร็จแล้วแต่ผมยังสงสัยนะว่ามูจินมันคืออะไรวะ ใครรู้ก็มาอธิบายบอกผมด้วยนะครับว่ามันคืออะไร เสียงอะไรแบบแปะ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 วะ อุ้ย คุณผู้ชม ตัวอะไรมันผ่านหน้าผมไปวะ มันถึงรอบที่8นะครับป้ายก็ยังขึ้นว่ามูจินเหมือนเดิมอ่ะ คืออะไรฟะ ไม่รู้นะครับอันนี้คือไม่รู้ความรู้เป็นศูนย์ แล้วก็จบนะครับจบเหมือนเดิมเลย โทรศัพท์ดังเหมือนเดิมครับรอบนี้
Are you okay?
คุณโอเคไหม เสียงเหมือนแบบเราเข้าอาการโคม่าเหรอ เราจะมาลองกันรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้เราจะเจอ anomaly แปลกๆกันไหมนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ย โอ้โหโอ้โหกูตกใจจริง ใจเต้นแบบตุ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 บแล้วคือมันโคตรน่ากลัวเลยมันแบบมันไม่ jump scare แต่มันค่อยโผล่มา เดี๋ยวทำไมรอบนี้ต้นไม้มันอยู่กลางป่าโอ้มันมาอยู่กลางถนนวะอันนี้ไม่ใช่บั๊กเกมใช่ไหมอันนี้เป็น anomaly ใช่ไหมโตคนเดียวโอ้โหถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงที่ผมตายไปหลายรอบไปนะ ชนไปหลายต้นแล้วเนี่ยรถพยาบาลก็มาไม่ได้ด้วยครับโดนต้นไม้ขวาง โอเค anomaly แน่นอน 100% ผมเจอช็อตผู้หญิงโผล่ตรงหน้าต่างไปคือผมไม่ค่อยกล้าขับอีกเลยคุณผู้ชม ผมกลัวมาก เฮ้ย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 โอ้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค แล้วรถไฟอะไรมันวิ่งตรงนี้วะ ทางรถไฟก็ไม่มีวิ่งได้ไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมชนกวางปะวะ โอ้โหแล้วมาตรงนี้คือไปไม่ได้ โดนกวางขวางก็คือเมื่อกี้เราไปชนเพื่อนมันใช่ไหมมันก็เลยแบบขวางไม่ให้เราไปทางนี้ ก็คือเหมือนบังคับแพ้นะครับโอ้โหไม่น่าเลยคือผมมองคุณผู้หญิงอยู่มันมีอะไรผิดปกติไหม โอเคเราก็ต้องจำใจเล่นใหม่ ศูนย์ใหม่นะครับรอบนี้ เฮ้ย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 ตัวอะไรอะรอบนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นตัวอะไรอะ โอเค What the เดี๋ยวนะ คุณผู้หญิง ชัดเลย ทำไมรอบนี้คุณเป็นแบบนี้วะเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมรอบนี้เราเจอน้องกวางอีกรอบนึงนะครับแต่เราไม่ชนเขา และนี่เมื่อเราไม่ชนเขาเนี่ยครับทางตรงนี้มันก็เปิดเว้ย โอเคน่ารักจริงๆเลย มันผิดที่เราเองนะครับผิดที่เราขับรถไม่มองทาง โอเคเรียบร้อย รถพยาบาลทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ โอ้